สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มาจ้า มาจ้า มาเฮ็ดงานซ่อยกัน <laughs> โดนแล้วนะจ้าเนาะ โดนมาเทื่อ โดนมาเทื่อก็มาจ้าพี่น้อง สิพามาเบิ่งกัน วันเสาร์จั่งซี้ วันหยุดกะมาซ่อยกันตัดต้นไม้จ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเด้อ รับจ็อบจ้ะพี่น้อง รับจ็อบ มาพี่น้อง รับจ็อบ รับจ็อบวันเสาร์ หาเงิน หาเงิน หาเงินซื้อตั๋วกลับบ้านกันเด้อ <laughs> ได้เมียบ่ มาเด้อจ้ะ มา มา มาซ่อยเป็นกำลังใจกัน มาจ้าพี่น้อง ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะจ๊ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า